ค่ะสวัสดีค่ะชื่อศิรินนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ IRIN สำหรับ ที่มาของธุรกิจแบรนด์ IRIN นะคะเนื่องจากว่า พี่นกหรือว่า ฉันเองเนี่ยค่ะเป็นกรรมการหอการค้าจังหวัดสงขลาก็จะประชุมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดเวลาแล้วก็ดูแลผู้ประกอบการนะคะก็จะเห็น product เห็นวัตถุดิบที่เรา มีศักยภาพแล้วก็เลยสนใจนำ product ตัวนี้มาเป็น แบรนด์ IRIN นะคะผ้าบาติกสีธรรมชาติยางกล้วยหินเนี่ยค่ะแล้วก็ผ้าปาเต๊ะนราธิวาสนะคะซึ่ง มีความเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้แล้วเราก็มาเพิ่ม คุณค่าเข้าไปในเรื่องของการดีไซน์
ค่ะ
การทำ pattern การตัดเย็บโดยช่างฝีมือที่เรามี ความชำนาญแล้วก็เป็น partner กันอยู่นะคะแล้วก็มาส่งเสริมในเรื่องของการทำการตลาดสร้างการรับส่วนตัวของพี่นกเองก็มาได้มีโอกาสใช้เป็นลูกค้าบสยเองเนี่ยเนื่องจากว่ามีธนาคารกรุงเทพ เขาเห็นบทสัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์เขาก็มาถามมาที่ร้านมาเจอและเห็นความตั้งใจของธนาคารที่อยากจะดูแลคน กิจการเล็กๆเองมาตลอดทำด้วยใจรักแล้วก็ไม่เคยใช้เงินแบงก์
ใช่ไหมคะอ๋อ อ๋อค่ะ เออค่ะ
แต่ว่าพอน้องเข้ามาเราเห็นความตั้งใจของเขาและอยากจะให้ความร่วมมือก็เลย
ค่ะ อยากลองใช้บริการเนาะค่ะ
ได้ใช้บริการของธนาคารบัวหลวง
ค่ะแล้ว
ซึ่งก็บสยคำอยู่ในแผนในอนาคตเนื่องจากแบรนด์ IRIN ที่สิ่งที่เราจำหน่ายเราไม่ ได้ขายแค่เสื้อผ้า
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการคือเราเป็นองค์ความรู้นะคะคำว่า
ค่ะ
IRIN เนี่ย เต็มๆก็คือ Integrated Resources Innovation ใจพี่ต้องการเพิ่มศักยภาพผู้หญิงแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมด้วยบูรณาการทรัพยากรที่เรามีนะคะอย่างโดยเฉพาะเรื่ององค์ความรู้อย่างที่เห็นวันนี้ก็จะมีน้องๆนักศึกษาสาขาไม้มาช่วยเขาก็เป็นถือว่าเขาได้มีโอกาสมาออกงานได้เห็นวิธีการจัดการแสดงสินค้านะคะแล้วก็ผลงานที่เห็นเนี่ยก็เป็นการออกแบบของน้องเขาที่ไปเอางานไปโชว์ที่ไต้หวัน
อืมค่ะ อ๋อ
อย่างนี้ ซึ่งพี่นกทำมาตลอดที่อยากจะ เปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการ เป็น Creative Economy
ค่ะ ค่ะ
บนทุนวัฒนธรรมที่เรามีบนทุนทรัพยากรที่เรามี
ไปสู่ตลาดสากลมากขึ้นค่ะ
ไปสู่ตลาดสากลได้โดยใช้ความรู้ของคนรุ่นใหม่ไม่ว่าเป็นเรื่องของดิจิตอลเทคโนโลยีในเรื่องของการดีไซน์คือพยายามให้เขารู้จัก
ค่ะ
สินค้าใกล้ตัวเราวัตถุดิบใกล้ตัวแล้วสร้าง value ขึ้นมาให้ได้ นะคะจะเป็นสิ่งที่พี่พยายามทำมากแล้วก็อยากจะ ให้คนในพื้นที่เราเนี่ย ได้เห็นว่า ต่อยอดยังไงให้กับ ชาวบ้านเนี่ยเขา ทำในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้นขอบคุณบสยอีกครั้งที่จัดงานวันนี้ซึ่งเห็นเลยว่าผู้ประกอบการมากันเยอะแล้วก็ ลูกค้าของบสยเอง partner บสยเองที่มา แบ่งปันประสบการณ์มารับฟังสิ่งดีๆการเรียนรู้เนี่ยต้องปรับตัวตลอดเวลานะพี่เห็นเลยว่าพี่ล่าสุดพี่ไปอินโดนีเซียไปดูงาน Trade Expo ครั้งที่ 34 ของอินโดนีเซียมาเห็นความกระตือรือร้นเห็นผู้ประกอบการของเขาเห็นการทำงานวิธีการของรัฐบาลเขาในการที่จะโปรโมทสินค้าเขาเนี่ยบางอย่างเรามาปรับใช้ได้นะคะก็ขอบคุณบสยอีกครั้งหนึ่งค่ะ